ครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวเรามาคุยกันต่อนะฮะ อี พี ในหัวเรื่อง งานรีโนเวทและงานซ่อมแซมโครงสร้างนะครับ เดี๋ยว อี พี นี้เป็น อี พี ที่หนึ่ง อ่าเรื่องงานรีโนเวทและงานซ่อมแซมโครงสร้างนะครับ มันจะมีงานรีโนเวททั่วไป แต่ตอนนี้อาจะคุยเรื่อง อ งานรีโนเวทแล้วซ่อมแซมโครงสร้างเป็น อี พี ที่หนึ่งนะครับ จะมีประมาณสักเจ็ด อี พี ฝากเพื่อนๆติดตามรับชมนะฮะ โอเคครับ เข้าเรื่องเลยนะครับ อันนี้เราได้รับแจ้งว่า จะได้เข้าทำการซ่อมแซมนะฮะ เจ้าหน้าที่ มาแจ้งให้ไปตรวจสอบอาคารและทำการซ่อมแซมนะครับ เดี๋ยวมาดูนะฮะ อันนี้เป็นอาคารทำเกี่ยวกับเรื่องจิวเวลรี่นะฮะทำเรื่องทองเครื่องประดับเนี่ยฮะที่ลงไว้นะเป็นโรงงานอุตสาหกรรมอยู่ในย่านแถวแถวประเวศนะครับ แถวโรงงานเจโมนะฮะ ศูนย์อุตสาหกรรมนะครับ ก็ใหญ่นะฮะมีโรงงานตรงนั้นนะเยอะฮะเราก็จริงใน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 ศูนย์อุตสาหกรรมเนี่ย ย่านประเวศนะฮะ เราจริงๆเราไปหลายที่แล้วนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูเป็นบางที่ก่อนนะครับ อันนี้เป็น โรงงานจิวเวลรี่งานอุตสาหกรรมทำ เครื่องทองเครื่องประดับนะฮะ ก็รับแจ้งว่าว่ามีโครงสร้างแตกร้าวนะฮะเดี๋ยวลองลองดูนะฮะ เนี่ยฮะมีเป็นโครงสร้างนะฮะแตกร้าวเราดูในส่วน อันนี้เป็น slab floor ด้านบนนะฮะจะจะเห็นว่ามันแตกร้าวนะฮะ ตัวพื้นด้านในภายในนะฮะเดี๋ยวดูตัวนี้นะฮะ เดี๋ยวนะครับ แตกร้าวตัวนี้เห็นชัดๆเลยนะฮะ แตกร้าวเหล็กสี ตัวนี้ เหล็กมันกัดกร่อนนะฮะตัวนี้นะฮะ คือภายในในห้องเนี่ยต้องอุณหภูมิค่อนข้างร้อนนะฮะเพราะมีการ คือเผา หลอมของเครื่องทองนะฮะ อากาศก็จะเริ่มร้อนพื้นตัวนี้มันรู้สึกมันด้านบนร้อนชื้นแล้วก็จะแตกเพราะว่าคอนกรีตเนี่ยอาจจะ เสื่อมสภาพนะฮะเนื้อคอนกรีตเนี่ย เสื่อมสภาพแล้วก็มีการแตกหลุดร่อนนะฮะเรามาดู แล้วเราก็ทำการ survey ไปก่อนนะฮะว่ามีจุดไหนบ้างเพราะเราทำการอย่างอย่างดูตรงนี้ฮะ เยอะเลยฮะจริงๆเราเห็นแตกร้าวอย่างเงี้ย มาเดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวดูรูปแรกก่อนนะครับอ่าโอเค อ่ามันจะมีรอยร่อนออกมาค่อนข้างเยอะนะฮะอย่างเงี้ยฮะร่อนเห็นนะแตกร้าวนี่เห็นแค่นี้แต่ว่าเยอะมากนะครับตอนที่จะต้องเคาะแล้วต้องการซ่อมเนี่ย ตรงนี้นะฮะค่อนข้างเยอะนะฮะ ก็วัดส่วนสูงเพื่อที่จะต้องตั้งนั่งร้านดูระยะนะฮะ ตัวพื้นนี่ก็แตกเห็นเหล็กก็ค่อนข้างหลายจุดนะฮะ แล้วเรามาดูนะฮะจุดนี้นะฮะจุดนี้สำคัญมากนี่คือเห็นไหมฮะ มีเคยมีการซ่อมไปแล้วนะครับ ก็มีปัญหาแตกไม่อยู่นะครับ เห็นที่ลงในคลิปเยอะแยะเลยนะครับ ที่ว่าซ่อมเองไม่ต้องง้อช่าง ไม่ต้องอะไรทำเอง อันนั้นเขาขายของขายหลอกหลอกขายวัสดุผลิตภัณฑ์นะฮะ เพราะจริงๆเนี่ยเราซ่อมเนี่ยไม่ใช่ว่าซ่อมเองได้ง่ายๆนะฮะ ถึงซ่อมเองได้ก็ไม่ค่อยคุ้มนะฮะ จ้างช่าง ผู้ชำนาญมาซ่อมดีกว่านะฮะเขามี material มีวิธีการซ่อมนะครับ ซ่อมเองคุณก็ไม่ต้องรู้คุณก็ไม่รู้หรอกว่าคุณจะเชื่อมเหล็กได้ระยะแค่ไหน covering เท่าไหร่ ฉาบปูนแค่ไหน ระดับความชื้นแค่ไหนนะฮะ ทิ้งไว้ ระยะเวลาเท่าไหร่นะฮะ นะครับ ส่วนใหญ่หลอกขายของกันทั้งนั้นนะฮะ ซ่อมมาก็พังนี่ฮะ นี่ซ่อมไปแล้วนะฮะ ผมไปเคาะนี่หลุดร่วงร่อนมาเลยนะฮะ คือซ่อมไปมีหลายจุดนะฮะที่ที่ที่ทางโรงงานเนี่ย เขาเอาช่างอ่ะมาซ่อมกันเองก็ไปซื้อของก็เปิดดูใน YouTube ใน Google นะฮะว่า ซ่อมเองได้ก็ไปซื้อของมานู่นนี่นั่นแล้วมาทำเองสุดท้ายก็ เสียเวลาช่างเสียเวลาเป็นวันๆนะฮะเขาเสียค่าแรงจ้างช่างนะครับ แล้วก็ซื้อของมาอีกสุดท้ายแล้วก็ จ้างช่างที่เขาทำงานโดยเฉพาะด้านนี้โดยตรงดีกว่านะครับ อย่าต้องมานั่งเสียเวลาเสียของเปล่าๆนะฮะ ไม่คุ้มนะฮะ อันนี้ก็เข้า survey นะฮะว่าจะจะต้องทำอะไรบ้างใช้งบใช้ material เท่าไหร่ก็ลองคำนวณก็เลยเข้ามา survey ไปก่อนรอบแรก แล้วก็ ขั้นตอนต่อไปก็ทำการซ่อมแซมนะฮะ โอเคผมก็เข้า survey นะฮะมีจุด เนี่ยฮะเราจะเห็นได้ว่าจุดนี้ทำงานบางบางช่วงนี้คนงานค่อนข้างสูงนะฮะ มันมันเป็นช่วงช่วงบันไดนี่ทำงานค่อนข้างสูงลำบากหน่อย ต้องตั้งนั่งร้านขึ้นไปด้านบนนะฮะ พื้นเนี่ยฮะตรงนี้ฮะมันค่อนข้างสูงจากตรงนี้นะนี่ส่วนด้านบนของด้านบนนะฮะ นะฮะจะเห็นไหมฮะ จะมีการซ่อมไปเยอะแล้วนะครับแล้วก็มีปัญหานะฮะเราสุดท้ายเราต้องมานั่งซ่อมใหม่นะครับ อ่าคือต้องไปนั่งรื้อทำใหม่นะครับ ที่เห็นบอกว่าทำเองได้ทำเองได้ซื้อของหลอกกันทั้งนั้นแหละหลอกขายของนะฮะ คือหนึ่งคุณใช้วัสดุ material ก็ไม่ถูกต้องนะฮะวิธีการก็ไม่ถูกต้องนะครับ ผู้ การชำนาญการซ่อมก็ไม่เหมือนกันนะฮะ เหล็กคุณจะเจาะยังไงทำ sheaker ยังไงเชื่อมแบบไหนระยะ covering เท่าไหร่นะครับ คอนกรีตต้องเคลียร์หน้าปูนยังไงนะครับมันหลายขั้นตอนนะฮะถ้าทำ ไม่ถูกต้องไม่เป็นอย่าดีกว่านะครับเสียของเสียเวลาเปล่าๆจ้างช่างมาคุ้มกว่าฮะ ยอมเสียนิดๆหน่อยๆนะครับเขารับประกันด้วยนะครับ นะครับตั้งแต่ซ่อมมาก็ทุกที่ก็ไม่เคยมีปัญหานะส่วนใหญ่นี้ผมไปรื้อทั้งนั้นนะฮะส่วนใหญ่นี้ฮะซ่อมกันมาเองแล้วก็เนี่ยฮะ พังนะฮะต้องไปรื้อนะฮะหลายจุดนะฮะตอนหลังเขาก็เลยไม่ไม่ทำแล้วนะครับ ไม่จ้างช่างจ้างใครมาทำแล้วก็ให้ทาง ของเรานะฮะ เอช ซี ยู มาจัดการทำการดูแลให้นะครับอันนี้เป็น job แรกเฟสแรกเนี่ยที่ที่เราจะต้องเข้าทำเดี๋ยวจะมีเฟสต่อไปนะครับเดี๋ยวลองมาดูนะฮะ ก็ทำการซ่อมนะฮะ เนี่ยฮะเนี่ยฮะ เห็นไหมฮะ พังออกมาเลยนะฮะ แค่ สกัดเบาๆนี้ที่เขาซ่อมเนี่ยมาเนี่ยมันไม่อยู่นะมันใช้ไม่ได้นะครับ อ่านะครับหลายจุดเลยนะครับมัน ซ่อมมานี่ไปรู้ไปเชื่อใครอย่าหลงเชื่อนะครับฝากพี่ๆน้องๆเพื่อนๆว่าอย่าหลงเชื่อว่าพวก วัสดุผลิตภัณฑ์มาขายของนะครับแล้วก็บอกทำเองก็ได้เงี้ย ไม่ได้ถูกนะครับไปซื้อของทำนู่นนี่นั่นก็เป็นพันนะครับหลายพันนะฮะ เสียเวลาอีกนะครับสุดท้ายแล้วก็ก็ต้องมาโดนรื้อแล้วก็ทำใหม่ มันหลายต่อนะฮะอย่าเสียหลายต่อเลยนะครับ ถามวิศวกรสถาปนิกที่เขาชำนาญทำการ งานซ่อมดีกว่านะครับ อันนี้ก็ทำการซ่อมนะฮะก็ clearing ตัวผิวหน้า texture ออกไปแล้วก็ทำการซ่อมช่างก็ ทำการระยะอ่านี่ฮะ เดี๋ยวอันนี้อาจจะ detail รูปแบบมันจะอยู่ใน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 สกู๊ปของงานที่เราเก็บไปเป็นไฟล์ค่อนข้างเยอะนะฮะแต่นี้เราจะลงให้บางส่วนนะฮะจะได้ไปงานโดยเร็วเดี๋ยวเราจะมี อี พี อีกเยอะนะฮะอันนี้ก็ทำก่อนการซ่อมนะฮะอันนี้นี่ก่อนการซ่อมเนี่ยเห็นเรายิงเลเซอร์เข้าไปแล้วก็ดูระยะดูอะไรไป อันนี้หลังการซ่อมแล้วนะฮะประสิทธิภาพนี้โอเคเลยนะฮะ เป็นที่พอใจของลูกค้าของทาง โรงงาน ดีเยี่ยมนะฮะหลายจุดนะฮะอันนี้เป็นบางจุดแค่นั้นนะฮะที่มาให้ดูนะครับเดี๋ยวดูดูขยายนะฮะจะได้เห็นชัดๆนี่ เราซ่อมจากด้านในฮะตัวลึกๆเลยนะครับและ ทำงานลำบากด้วยนะครับ <laughs> ช่างบอกซ่อมเองไม่ไหวนะฮะมันพื้นที่มันเป็นซอกนะฮะเห็นอย่างเงี้ยนะฮะดูระยะนะฮะเห็นไหมดูจากลายท่อนะฮะคือทั้งสูงทั้งเป็นซอกด้วยนะฮะทำงานนี่ค่อนข้างลำบากมากถ้าไม่ช่างโดยเฉพาะทางทำงานนี่ยากมากนะเพราะต้องเคลียร์เหล็กเชื่อมเหล็กนะฮะมีทั้งต้อง support protect นะฮะต่างๆนะฮะ เพราะมีโรงงานด้วยก็ต้องมีประกายไฟด้วยนะครับเราต้อง support protect ให้ดีเลยนะฮะ แล้วทำการซ่อมด้วยคอนกรีตรับแรงสูงนะฮะเนี่ยฮะ เสร็จเป็นอันเรียบร้อยนะฮะ อันนี้หมดเป็นหนึ่ง อี พี ให้ดูว่าเราทำการซ่อมแบบไหนถึงจะได้ผลดีที่สุดนะครับ อย่าหลงเชื่อผลิตภัณฑ์ที่มาขายของและให้เราทำเองพอเราทำเองเสร็จเราทำไม่ถูกวิธีใช้ส่วนผสมมันไม่ใช่สูตรเดียวนะฮะมันต้องประกอบกันหลายๆขั้นตอนหลายๆสูตร material การถูกต้องและการ การทำงานที่ถูกต้องด้วยนะครับ ก็ยินดีให้บริการนะฮะถ้าพี่ๆเพื่อนๆน้องๆที่จะสนใจนะครับ มาจองคิวรับงานก่อนก็ได้นะฮะมาปรึกษาฟรีนะฮะ ว่าทำการซ่อมแซมแบบไหนถึงจะได้ผลได้ดีที่สุดอย่าไปเสียเงินฟรีๆโดนเขาหลอกนะฮะ ก็ระวังด้วยฝากเตือนภัยด้วยนะฮะเพราะเดี๋ยวนี้มีมิจฉาชีพค่อนข้างเยอะนะฮะ แล้วก็มาแฝงตัวแล้วก็มารับงานนะฮะแล้วก็สุดท้ายก็นั่นฮะคนก็ต่างๆก็กลัวนะฮะฝาก ฝากไว้ด้วยนะครับฝากติดตามรับชม เราคลิปต่อไปนะฮะเดี๋ยวเราจะลงสาระความรู้แล้วก็การบริการไปด้วยนะครับโอเคครับขอบคุณครับ